มิสแกรนด์นครนายก ชุด ทศพักษ์อนงนาถพิลาศดวงฤทัย ตำบลดงละครของจังหวัดนครนายก เป็นเมืองที่นางพญาของสมัยโบราณ สร้างไว้ให้องครักษ์ ชื่อเมืองว่าดงละครนั้นไม่ทราบที่มาแน่ชัด เวลากลางคืนได้ยินเสียงดนตรีวงมโหรี แว่วมาจากเมืองกลางป่า คล้ายกับมีการเล่นละครในวัง เราจึงหยิบยกชุดนาฏศิลป์ไทยชั้นสูง ที่มีมาแต่สมัยโบราณ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับละครในวัง นั่นก็คือ โขน จากตอนที่มีชื่อว่าหนุมานไปเอากล่องดวงใจ ชุดโขนที่มีลวดลายประณีตแบบฉบับโบราณ ประดับด้วยคริสตัลและกระจก เพิ่มความระยิบระยับให้ดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล